ตอนนี้ก็กำลังฟดเนาะหอมกินเย้ายวนใจแท้ๆนี่สีสันนี่เออของเฮมมีไข่อยู่เนาอทุกคนบางตัวนี่ไข่เน่นๆเลย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมือนี้น้องดีชิพ้าทุกคนไปเบิงน้องดีต้มอึ่งนะทุกคนนี้อันนี้หาก็ควเสร็จเป็นที่ีลรโอดแล้วเนาะเพราะว่าเขาลวกเขาหลวกแล้วก็หาก็พาทองแล้วก็อไรามายเสร็จเป็นทีเลร้อยนะทุกคนนี่หากะพาร์ททองนี้มีไข่เน่นๆเลยหอกสิพ้าทองมันเนาะเพราะว่าถ้าหอาบัวพะนะหากบุ้ว่าอ่าน เออมันกินอีอย่างเนาะบางทอมันก็กินทีกระเดือนบอกินแมงเมาอีอย่าง่นนะ่ะเขาก็เลย้ง่งแบบเออทาความสะอาดไปเลยนะทุกคนอันนี้อันนี้เครื่อ,องเคียงเขาก็มีเท่านี้นะทุกคน,นก็บ่หรายการมีอันใบมะขามล้วการหัวหอมล้วการมีนกเข็ดล้วก็หัวชิ้นไข่ล้วก็ใบขี้หุดเนาะกะ็มีแต่เท่านี้นะทุกคนก็บ่มีอีอย่างหลายเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ้นํากันว่าสีสันมาสิเป็นตาแซบตันใดนะทุกคน โอเคเดี๋ยวห่าสจะไปปรุงน้ำกันเลยโอเคต้นนี้นำกับกำลังสีปอดแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวห่าก็จะใส่อ่าตะไคร้เลยเนาะทุกคนหรือว่าหัวชิงไคร้เนาะใส่หัวชิงไคร้ต้มด้วยใบขีู้ เลยค่ะใส่ใบมะขามอ่อนเราล้างซีดเป็นทีเรียบร้อยแล้วแล้วห่ากระชีกวางใบแบบนี้ก่อนนะเนาะว่ามันมันฟดจะหน่อยห่ากระจังแล้วห่ากระิีใส่หัวหอม,เ,มเ,เลยคนะ่ะมะเพ็ดเลยเนาะทุกคนพอแล้วห่ากระชีต้มปะไว้ให้มันคดอีกจักหน่อยเลยค่ะห่ากระชีใส่อึ้งเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนหลังจากเขาเอาลงเครื่องเขียงเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องดีก็สซิุ้งไปเลยเนาะทุกคน,นเขาก็ใส่เกลือใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่แปง้งนวอีกใส่นนอยเดียวพอเนาะแล้วก็ใส่น้นะนำ พอมงเผ็ดเมนต้าสายมงเผ็ดติบแล้วเ้าซอยไว้แล้วใส้น้ำเปล่าเพื่อเพิ่มความหอมอาจจะยังไ่พอใจตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมหอมทุกคนหอม เดี๋ยวหอกก็สิกลัวไปเลกิกการบัดสุกเขาเออบัดมันฟูดอีกเขาจังสใส่กบเนาะเลิกกาต้มให้มันสุกเลิกกายกขึ้นพร้อมเสิร์ฟเลยเนาะทุกคนกกนี่ตอนนี้ก็พเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวหอกก็สิเริ่มใส่อึ้งเลยเนาะทุกคนนี่ถอกไปเลย นะทุกคนเดี๋ยวก็ซี่ฮอก็สิต้มปลาไว้ฮาสิค้นก่อนหน่อยนึงนะทุกคนเดี๋ยวฮะสิต้มปลาไว้แบบนี้ให้มันสุกนะทุกคนประมาณ30นาทีได้เนาะ ใบักข,าม,กขามอ่อนเนาะทุกคนก็กดกำลังคักเลยทุกคนตอนนี้ก็สุกเสร็จเป็นทีเรบร้อยแล้วเนาะทุกคนเดียวน้องดีกับรีเมตักเลยนี่ต้มอึงใส่บักมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนเนาะโอเคทุกคน เมือมันสุกแล้วหั่นชิปตักใส่ถั่วเลยนะทุกคนพร้อมเสิร์ฟเดียวค่ะมาชิบก,กินเลยว้าวมีใจไข่เน้นๆเลยเอาโบตักเบิดนะทุกคน เพราะว่าจงไว้คนที่แบบยังบวชันมาคิบ โอเคทุกคนตอนนี้เหาก็เริ่มกินข่าวแล้วเนาะจะมีแม่หา่าเลยก็เนาะทมากินข้าวแรงน้ากันมาเดอ้อทุกคนกินข้าวเดอ้อจับข้าวเหนียวฮอนฮอนอันนี้ก็นีน่มีแจวประเด็ดเลกกามีอ่าปิ้งซีนหมูอันนี้ก็มกสมองสมองหมู แม่ถาเป็นคนเฮ็ดองไอเป็นน้องดีเป็นคนเฮ็ดเมื่อกี้นี้เนาะแม่ถามว่าเราจะลองกินอะไรไข้อึ้ <c oughs> องราเบิดลมกันมาทีแซ่บปะนี่ไงบงรอยเป็นปุยก่อนเป็นยังไงแซ่มปะลองกินไข่อึ้งเสถานเป็น ม,มันมันเนาะทุกคนก็แซ่บอยู่กินก่อนสามคนใกล้หนั่นละกันกินน้ำหลังเนาะเขาจะอาไปเรียกเบบบ่วงบัก

ยังนั้งอกอก<ม>เป็นโตเลย กินมันแห้งตุ้ยบาะว่ะหาหักกินมาก,กินมันอิ่มแล้วเฮาอืมเฮา,าอิ่มไหวสงสั <c oughs> ยคงกินบ่รา่แซบอยูแซวันเฮาห้องกินก่อนะ่ะ เดี๋ยวจะหาซองคนไปนี่ strength if you approach it hug

โอเคทุกคนตอนนี้น้องดีก็กินข่าวเซ็จเป็นถี่แลรบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ยังร้อยกินผู้เดียว <c oughs> เดี๋ยวกินข่าวเสร็จแล้วหาว่ากะสิไปนึ่งอ่ะหนึ่งมะกรวยต่อนะทุกคนนี่มะกรวยหาว่ากะสุกแห้งแห้งสุกลลยนี่ จสียดายมันสุกลานะทุกคนเดี๋ยวน้องดีกับสิไปนึ่งนะทุกคนเผื่อไว้กินดุนดุนนะทุกคนและะนน้วก็ยังมีอยู่อยูในกระสอบก็ยังอยู่นะทุกคนนี่เบิ่งไหมไม่ตีนวยใหญ่ๆหญ่เนี่ยในแห้งนะทุกคนมักกวยกับลายกินโบทันส่วนร้ายเหม็นเกลือหมูเนาะพอวานแต่ว่าหมูหันบเรตุยจักเถ่อจ้อยจ่อยกินลายทำไายมือนึ่งหัน เกลือสามเถือแต่กันยังจอยเนาะบบยอมกินห่ำมันนะโอเคทุกคนไคมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดเซตแล้วก็ s u b s บส i b รให้สองดีไลฟ์สไตล์หนึ่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจฮหดคลิปตอนต่อไปขอขับใจบ๊ายบาย